สวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกแล้วครับ คลิปนี้มาเบิ่งหมากสีดาชายแดงครับ พันธุ์หงเป่าสือนะครับเนาะ ต้นนี้อายุต้นนี่ปีกว่าแล้วครับ ต้นใหญ่ครับ รอดน้ำท่วมปีที่แล้วนะครับเนาะ ห่อไว้ ห่อจนลืมครับ แล้วก็เน่าไปแล้วสองหน่วย น่าเสียดายมากเลยครับ เข้ามาเบิ่งบ่ทันนะครับเนาะ ที่เห็นอยู่นี่คือผมตอนไว้ครับ ตอนไว้หลายกิ่งอยู่ครับนี่ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่กินแซ่บครับ แล้วก็น่าปลูกคือกันครับ เพิ่นว่าเป็นสุดยอดตอนนี้นะครับเนาะ กินแซ่บที่สุดเพิ่นว่า ผมก็ชิมแล้วก็แซ่บอยู่ครับ แซ่บอีหลีครับ นี่ ผิวประมาณนี้ครับ ห่อบ่ได้ใส่กระดาษนะครับเนาะ ใส่ถุงกัน UV ห่อเลยครับ ผมลองเอากระดาษมาห่อแล้ว ผมรู้สึกว่ามันยาก <laughs> ก็เลยเอาแบบนี้เลยครับ หักกิ่งนะครับ ให้มันแตกใหม่ครับ โอ้ เหนียว มือเดียว บ่ได้แล้ว ขี่รถ นี่ครับ มีเพลี้ยเกาะอยู่บ้าง เพราะว่าบ่ได้ฉีดยานะครับเนาะ ธรรมชาติเลยครับ พู้นหน่วยหนึ่งอยู่ข้างในครับ แซ่บครับผม ผู้กินติดใจครับ เก็บประมาณ 70% สิพอดีครับ ถ้าเราเก็บสุกเกินไปมันก็สิบ่ทัน มันเฮ็ดให้มันเสียได้นะครับเนาะ นี่ครับ มันกิ่งตอนครับ ตอนไว้ <laughs> ตอนเต็มเลย นี่ครับ กะลิผิวกำลังสิเข้าขรุขระหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ กำลังแซ่บครับ กรอบ กรอบหวานครับ ต้นนี้เบิดแล้ว ได้จักหน่วยนี่ สามสี่หน่วย มันเน่าไปหน่วยหนึ่งครับต้นนี้ ถุงข้างใต้นี่มันเน่าครับ ติดลูกเขาก็ออกเรื่อยๆครับเนี่ย พอดีช่วงหนึ่งมันแล้ง บางเดือน 2-3 เดือนก่อนนะครับ แล้ง พอได้ห่อเรื่อยๆครับนี่ ดอกชุดใหม่ก็เริ่มมาแล้ว เพราะว่าเด็ดยอดไว้นะครับเนาะ นี่ เห็นดอกบ่ครับ ถ้าน้ำได้เขาก็ดกคือกันครับ ใช่ละ อู้ นี่ครับ หน่วยเน่าถิ่มซ้ำ เน่าถิ่มแล้วหน่วยนั้น พี้หน่วยหนึ่งเน่าถิ่มคือกัน นี่ครับ มึงใส่บ่ <laughs> นี่ครับ ใส่แดงครับ แต่ว่าเน่าครับ โอ้ น่าเสียดาย เอาไว้นี่ครับ ถ้าเกิดมามีต้นใบกายอีกครับเนี่ย เพาะไว้นี่เลย เอาในมันเพาะไว้หั่นละครับ พี้หน่วยหนึ่ง หามาปลูกไว้ครับปลูกไว้ต้นสองต้นได้กินในครัวเรือนเฮากะ ดีนะครับเนาะถือว่าเป็นผลไม้ที่แซ่บเพิ่นขายโลละ100เพิ่นได้ครับหน่วยมันเนี่ย เพิ่นขายในกลุ่มกับบ่พอขายนะครับตอนนี้นะครับเนาะ ในท้องตลาดทั่วไปก็ยังบ่เห็นวางขายครับเพราะว่าเพิ่นยังขายในกลุ่มกับบ่พอขายครับ อยู่นี่มีอยู่3โอ้มันได้ให้เบิ่งมุมกว้างครับนี่ต้นหนึ่งครับ2ต้น3ต้นใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็เลยผมสิมีต้นน้อยๆครับปลูกมาสมปลูกสมใหม่ มีพันธุ์แดงอยุธยาเบอร์3พร้อมครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแดงอยุธยาเบอร์3อู้ยากหน่อยหนึ่งครับ นี่เป็นพันธุ์ที่พอมาจาก สายแดงคือกันครับแต่ว่าใบเขาจะออกค่อนข้างจะปกตินะครับเนาะ นี่ต้นนี้ ใบเข้มเลยครับเพาะมาจากหน่วยเดียวกันครับนี่ ต้นนี้ กับต้นนี้ เบิ่งใบครับผมคัดมาต้นที่ใบ สีเข้มมาปลูกนะครับเนาะ ถ้าต้นใดมันใบเขียวปกติกะ บ่ได้มาปลูกครับ แล้วก็ลองมา <laughs> รอลุ้นกันเวลาติดหน่วยเขาหน่วยเขาจะเป็นสีอย่างนะครับนี่ ส่วนต้นนี้คือแดงอยุธยาเบอร์3ครับ ซื้อขึ้นมาต้นกับแพงเติบอยู่ครับนี่ปลูกตั้งแต่น้อยๆนี่ใหญ่แล้วครับถือว่า ติดแล้วก็น่าจะได้กินหน่วยอยู่ครับปีสิมาเนี่ยครับเนาะมาจากเดือนนี่แหละมึงใบกำลังงามเลยโอ้ฝนตกครับ ตอนไว้2กิ่งครับจากสิติดบ่ติดดอกร่องเบิ่งครับ อันนี้ก็ทาบไว้ครับนี่ พอดีได้ต่อขี้นกมาต้นหนึ่งมาทาบไว้ ผมทำการเด็ด กิ่งที่มันแตกมานี่เขาต้องเด็ดออกครับเพื่อให้เขาต่อกันทั้งเนี่ยครับเนาะ นี่ต่อนี่ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็หงจวนสืออีกต้นหนึ่งครับ ถัดมา ตอนไว้บานเลย ชุดที่แล้วมันออกดกหลายครับมันก็เลยพักต้นไปต้นนี้ ดอกมาบานเลยครับนี่ หมายถึงว่าเต็มครับ <laughs> ติดดอกหลายพุ่น ทางในพุ่น โอ้ยยายปลูกบกฮวงใส่พุ่นนะ <laughs> เป็นโฮมครับถ้ามันถึงยึดมองได้มันถึงโฮมมันสิบ่ค่อยงามครับ นี่ล้อลุ่นเพิ่นว่าแซ่บคือกันพันธุ์นี่ผมก็ยังบ่ได้ชิมจากเทื่อครับ เพิ่งได้มาปลูกได้ประมาณ 6-7 เดือนแล้วครับเนี่ย แดงอยุธยาเบอร์3เพิ่นว่า นะครับ 2-3 ต้นนี่มันหลอดน้ำท่วมปีที่แล้วมันก็เลยใหญ่ครับ ผมตอนกิ่งไว้ลายเลย ครับ กิ่งตอน ส่วนที่พอเฮาตอนนะครับเนาะ ได้ประมาณ 10 มื้อนี่แหละครับนี่ แตกกิ่งใหม่ครับนี่ ถ้าแตกกิ่งใหม่บัดนี้ติดหน่วยเด้อครับบัดนี้ นี่ บางหนึ่งเนี่ยมันแล้งหลาย มันติดหน่วยมา มันก็หล่นถิ่มครับ เพราะว่าน้ำบ่พอครับ แต่หลังจากนี้มันสิมีน้ำแล้วบัดนี้ครับ มีน้ำหดมันก็สิเฮ็ดให้ติดหน่วยนะครับเนาะ หน่วยก็บ่หล่นถิ่มครับ ผมว่าถ้ามีน้ำดีๆนี่ก็บ่ขาดต้นนี่ครับพันธุ์เนี่ย หมายถึงว่าสิมีหน่วยเรื่อยๆ นี่สังเกตเบิ่งครับ นี่คือหน่วยประมาณนี้ แล้วก็สิมีดอกนี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ นี่ข้างเทิงก็มีอีก ถ้าสวนใหญ่เพิ่นดูแลดีนะครับ เสียไอซู ฉีด <laughs> แคลเซียมโบรอนครับ เพิ่นฉีดนะครับเนาะ เบิ่งในคลิปเพิ่นมาครับ เพิ่นว่าต้องฉีดมันสิดกครับ แต่ว่าผมปล่อยเป็นธรรมชาติครับ บ่ได้ฉีดหยังนะครับเนาะ ก็ได้กินอยู่ครับ ได้กินได้ขาย ก็บ่ได้ขายหลายครับ ก็ยายเราขายโลละ 50 บาท มีคนจองตลอดครับ เพิ่นว่าคันมีก็เอามาให้โลดว่าซั่น เอาสายแดงเด้อเพิ่นว่า นี่ครับ นี่ หน่วยประมาณนี้ ดอกตูมอยู่นี้ เขาจะออกเรื่อยๆครับ จั่งซี้เลย ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ส่วนทางพุ้นครับ เป็นร่องเมื่อกี้ที่พาไปย่างเบิ่งคลิปที่แล้วครับ โอ้ ใบกะเพราที่เกิดมาแบบนี้มันหอมนะครับ หอมกว่ากะเพราในตลาดครับ นี่หอมมาก ผัดแซ่บครับ เบิ่งนี่ครับ นี่ปัญหานี่มดมันชอบมาขึ้น นี่เห็นไหมครับ บ่ได้ฉีดยามันนะครับเนาะ มดชอบมาขึ้น ช่วงนี้ใบมันหนานี่ ถ้าเพิ่นขึ้นมาแล้วมันยังไง บ่เปียกฝนครับ ก็เลยพากันมาขึ้น โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ นะครับ ผมหลังจากว่างจากขายของก็เข้ามาเฮ็ดนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ซอยยายเราเฮ็ดครับ อยู่ข้างในนี่ ส่วนมากยายเราจะเป็นคนดูแลอยู่นี่นะครับเนาะ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวพาอัปเดตเรื่อยๆครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พามาเบิ่ง เดี๋ยวกิ่งตอนออกฮากไหน เดี๋ยวพามาเบิ่งใหม่ครับ ส่วนนี้ก็ได้พอได้กินครับก่อน ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม